สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเลขเด็ดตาทิพย์ที่ทุกคนรอและช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ จับคำพูดของอาจารย์ให้ดีๆนะคะ ว่าอาจารย์พูดอย่างไรทำอย่างไรทำอย่างนั้นนะคะ แล้วคุณจะเฮงเฮงปังปังรวยแน่นอนค่ะนะจ๊ะโอเคก็แนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกหลาย ๆ ท่านที่ขึ้นเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่าย อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมที่สอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร7ตัวก็ฐานยิปซีถอดรหัสนะคะ เจ้าแม่ยิปซี <laughs> นะคะแม่นมากเพราะมันเป็นการถอดรหัสจากวันเดือนปีเกิดเข้ามาถอดรหัสได้อย่างแม่นยำนะคะ และอักษรรูนนะคะ เป็นอักษรรูนที่ทุกคน ชอบอะไรก็ว่าไปเนอะไพ่ออราเคิลได้ไหมได้นะคะ รวมไปจนถึง วิชา โหราศาสตร์7ตัวโงเห้งลายมือเอาว่าไป อยากเรียนอะไรก็เข้ามานะคะ ประมาณนั้น แต่วิชาที่ห้ามพลาดเลยค่ะ ก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยการเอา วันเดือนปี เอาหลักของโหราศาสตร์แต่ละแขนงเข้ามาแมทชิ่งเข้ามาปลูกเข้าหากันหลักการดูตรงนี้ดูตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะ ประมาณนั้นแม่นมากนะคะ แม่นยังไงเดี๋ยวตามไปเลยค่ะว่าอาจารย์พูดอย่างไรจึงจะแม่นนะคะ และ หลักการ การเรียนการสอนตรงนี้เปิดสอนแล้วนะคะ สามารถเรียนได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่าต้องรอเปิดคอร์สเพราะว่าคอร์สใหญ่อาจารย์จะไม่จัดแล้วจะจัดเป็นคอร์สส่วนตัวนะคะ เพราะ เจอหลายอย่างนะคะ ก็เอาเป็นว่าแค่นี้เนาะก็สำหรับสูตร หนึ่ง คิดอยู่ตั้งนาน <laughs> คิดนานเนาะแก่แล้วไงเนาะก็สูตรหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่เข้ามาศึกษาทำยังไงให้มันถูกและรวยทุกงวดทุกงวดทุกงวดทำยังไงล่ะโอ้โหอาจารย์เล่นหวยไม่เคยถูกเลยก็เข้ามาเรียนสิคะ นะเล่นแบบแต่สีตาสายยังไงก็ถูกค่ะนะคะรวยค่ะ <laughs> รวยยังไงคะก็เข้ามาสิคะนะคะค่าเรียนเพียง 2,000 บาทเท่านั้นเองง่ายง่ายถูก ไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลมันเหมาะกับคนที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ หรือไกลๆเข้ามาเรียนได้แต่วิชาดาวนำโชคต้องเข้ามาเรียนในห้องเรียนเพราะค่อนข้างจะยาก ยากมากมากเลยนะ <laughs> อาจารย์นี่เนาะประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าอยากเรียนก็เข้ามาเนาะ ช่วงนี้เปิดรับแล้วนะคะ เรามาดูผลงานกันดีกว่าก่อนที่จะขี้โม้มากไปนะคะเรามาดูเลขดับร่างค่ะของงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วออก46ค่ะ เรามาสแกนดูนะคะว่างวดนี้ออกหรือไม่ตุ๊ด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  ตุ๊ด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 มันบอกแล้วว่าเอาอยู่นั่นว่างั้นเลยนะคะ ถ้าท่าน เอาไว้ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะแต่เลขดับของอาจารย์ถือว่าโอเคนะผ่านอยู่นะคะประมาณนี้ อ่ะต่อไปค่ะเลขดับบน นะคะก็ต้องบอกเลยค่ะรอบนี้ ทำความเสียหายอย่างรุนแรง <laughs> เพราะ 1 2 นะคะเพราะว่าด้วยความไม่ชอบเป็นการส่วนตัวและด้วยสถิติของมันไม่ค่อยได้ออกดังนั้นพอมันออกก็หน้าแตกปิ้ง นะคะแต่ก็มีสมาชิกหลายท่านที่เอาไปจับแล้วถูกก็มีนะคะแล้วก็ ด้วยความไม่ชอบส่วนตัวและอย่างเนี่ยอาจารย์รู้อยู่ว่าเลขมันอยู่ไม่ไกลตัวไม่เลขบ้านเลขรถสักอย่างนึงแหละมันจะต้องมาแล้วมันมาจริงๆค่ะเลขบ้าน บ้านหลังใหม่ที่อาจารย์ซื้อเนาะนะคะไม่รู้สินะ <laughs> ก็ไม่รู้สินะ นะคะประมาณนั้นเนาะก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะคะรอบนี้เลขดับบนเอาไม่อยู่นะคะต่อไปค่ะ เรามาดูในส่วนของทักษะพารวยแล้วกันเอาเลขเด็ดตาทิพย์ก่อนก็ได้ จะได้มีช่วงของการพักนิดนึงนะคะ เลขเด็ดตาทิพย์งวดนี้อาจารย์บอกว่าเด่นเลข1เลข8 1อะไร1 2 8อะไร8 1 2โอ้โห แม่นมาก แม่นจนถึงที่สุดนะคะแล้วก็มี เหล่า FC ทั้งหลายที่เข้ามาแล้วมา ให้การแนะนำก็ต้องขอบคุณนะคะแต่ไม่ต้องนะเพราะว่าอาจารย์จะยึดหลักของอาจารย์จะไม่ยึดหลักของคนอื่นนะคะประมาณนี้ท่านบางท่านบอกว่าหนึ่งไม่มา ก็แล้วแต่ไงหนึ่งไม่มาก็แล้วแต่ไงแต่มันมาไหมล่ะมันมาไงหนึ่งอะไรล่ะ1 2 3ตัว8 1 2 2ตัว1 2แบบนี้ค่ะนะจ๊ะ2ตัวล่าง4 6นี่แบบนี้เลยเนาะมันอยู่หน้ากระดานนี่แหละไม่ได้ไปไหนเลยกลับไปกลับมาเดี๋ยวก็ถูกยังไงก็รวยนะคะประมาณนั้นเนาะแต่ว่าท่านไหนบอก กลับแล้วก็ตามมันก็ไม่รวยนะคะก็ต้องเข้ามาเรียนนะคะเข้ามาเรียนเนาะเข้ามาศึกษานะคะค่าเรียนเพียงแค่ 2,000 บาทเองแต่ถ้าอยากเรียนสูตรใหญ่เลยอันนี้มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะหนักอยู่นะคะ สำหรับทักษะพารวยงวดที่แล้วค่ะนะคะออก46ต้องๆนะคะสำหรับ อันนี้เป็นสีเขียวนะเพราะว่าเนื่องจากป้ายเขียวมันหายกันก็เลยเอาสีชมพูมาแปะใช้ชั่วคราวก่อนนะคะ งวดนี้ออก17เอ้ยไม่ใช่77 77นะคะ77ในธกส77บนและ1551ร่างของธกสนะคะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วงวดนี้ออกอะไรตามคลิปไปแล้วกันนะคะโอเค สำหรับสูตร3ตัวนะคะสูตร3ตัวเนาะต้องชี้แจงอย่างนี้ค่ะว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อาจารย์ทำอะไรเทรดหุ้น <laughs> อาจารย์เทรดหุ้นอยู่ กดช้าไปนิดเดียวไม่ทันไม่ไรเอาใหม่ นะคะในส่วนของ3ตัวนะคะ อาจารย์บอกว่าล็อก8ใช่ไหมไปดูที่ล็อก8ค่ะ8ลากลงมาออก821ไว้ออก812นั่นเองนะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะ อาจารย์ขอกดก่อน มันเปลี่ยนแล้วอะ เดี๋ยวตีเลย เอาหน้าเอา หมดกัน เอาไปไร อ่ะเนาะประมาณนี้ อาจารย์เอาอะไรของอาจารย์เนี่ย อันน่าขอนิดเดียว นะก็จะประมาณนี้ก็คือ812นั่นเองนะคะก็บอกว่าแม่นจริงๆสำหรับการเรียนสูตรหนึ่งรับรองว่าคุณเรียนไม่ขาดทุนแล้วค่ะคุ้มมากมายนะจ๊ะอ่ะขออนุญาตวางเนาะ แล้วก็ในรอบของงวดนี้นะคะแตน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  แตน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 นี่นะคะ งวดนี้ของงวดของวันที่1ตุลาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นที่เลข2นะคะ อาจารย์ให้เด่นที่เลข2 2อะไร2 7อ๋อเดี๋ยวก่อนมีเลข2เลข7เลข5เลขวินนะคะคือ1 3 4 6นะประมาณนั้น2อะไร2 7 2 5 2 1 2 1แล้วนะ2 3 เหมือนตาบาปยังไงก็ไม่รู้2 4แล้วก็2 6ค่ะ7อะไร7 2 7 5 7 1 7 3 7 4แล้วก็7 6ค่ะนะจ๊ะโอเคเนาะนะคะท่านใดอยากรวยก็ตามนี้นะคะเพราะเป็นเลขที่อาจารย์วิเคราะห์แล้วเนาะ วิเคราะห์แล้วนะ เนาะอเจ้าก็ลองดูนะคะก็เป็นเลขที่น่าสนใจเนาะอ่ะแคปหน้าจอไว้ก่อนละกัน1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ โอเคขออนุญาตถอยกลับมา ถอยดีกว่า ไม่เอา ดีกว่าเนาะประมาณนี้นะคะอ่ะขออนุญาตวางละ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะแล้วก็สิ่งที่ขอก็คืออย่าลืมกดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะคะกดแชร์เพื่อเป็นการบอกบุญอนุโมทามินะคะแล้วก็ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามก็ให้กด subscribe หรือให้กด subscribe นะคะแล้วก็ กดติดตามกด subscribe แล้วที่มีระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วจะได้ไม่พลาดการติดตามนะคะประมาณนี้เนาะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ได้เลยนะคะ 0909282626ไม่ใช่ 0815915987 0815915987 นะคะ ID Line กับเบอร์โทรเป็นอันเดียวกันหรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0909282626 และ ID Line 635915 ค่ะนะคะหรือท่านอยากจะดูดวงก็พิมพ์คำว่าขอตรวจดวงนะคะค่าใช้จ่าย500 บาทนะคะหรือท่านอยากจะสั่งปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์กับอาจารย์ต่ายก็เล่มละ 2,999 ของปี 67 นะคะแถมของปี 66 นี้ให้ด้วยค่ะฟรีนะคะโอเคนะก็ ใครอยากได้ก็แวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านอยากจะได้ปี 66 อย่างเดียว 67 ยังไม่เอาก็แล้วแต่เนาะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ท่านซื้อหินบูชาหิน1เส้นนะคะท่านจะได้ VP อาจจะเป็นที่หมายเศรษฐีซึ่งมีตัวเลขขึ้นนะคะ1เส้นคุณจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย3งวดนะคะได้ส่วนลด 50% นะคะได้สูตร1ฟรี1สูตรนะคะสามารถใช้ได้ตลอดชีพเลยได้ไหมได้นะคะหรือจะบูชาหิน3เส้นอาจจะเป็นพี่ หยกน้ำผึ้งนะคะ หินถูกหวยนะคะ Tiger Eye ก็ได้หรืออะไรอื่นๆอีกมากมายนะคะหรือพี่ปีเสียเปลี่ยนสีเวลามันมีโชคมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูหรือสีแดงเข้มนั่นเองนะคะประมาณนั้น1เส้น1เส้นได้ VP 3งวดได้ส่วนลด 50% ได้สูตร1ฟรี1สูตร3เส้นคุณจะได้ VP ของจันตะ10งวดได้ส่วนลดอีก 50% นะคะได้ทั้งสูตร1และสูตร2ค่ะนะคะก็สามารถติดต่อมาหาอาจารย์ได้ทันทีเลยนะคะที่หมายเลขนี้เลยค่ะ 0815915987 นะคะ 0815915987 เบอร์โทรเบอร์อะไร ID ไลน์อันเดียวกันนะคะแล้วก็บอกข่าวบุญนิดนึงค่ะข่าวบุญก็คือที่วัดระฆังนะคะอาจารย์จะไปสร้างหอเจดีย์ระฆังนะคะที่วัดระฆังเนาะ ที่เพชรเกษม77นะคะท่านใดอยากร่วมบุญก็เข้ามาได้พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญแล้วอาจารย์จะส่งเลขที่บัญชีบุญไปให้นะคะแล้วก็ สำหรับท่านที่ เข้ามาชมเฉยๆก็ขอความเมตตานะคะกดไลค์ให้อาจารย์นิดหนึ่งชื่นชอบนะคะหรือกดแชร์เพื่อเป็นการบอกบุญเพื่อให้ทุกคนมีโชคลาภเหมือนเรานะคะหรือกดติดตามหรือ subscribe หรือกดแล้วมันจะขึ้นระฆัง3ลูก1 2 3ให้กดที่มีระฆัง2ขีดกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วจะได้ไม่พลาดการติดตามผลงานของอาจารย์ต่ายเนาะวันนี้อาจารย์อาจจะต้องบ๊ายบายสำหรับในวันนี้นะคะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆอ้อมีอันนึงค่ะ ติดต่อถ้าเกิดไลน์ตอบช้าอย่าโกรธกันเนาะบางทีก็ติดงานบางทีก็อาจารย์ก็จะปิดเน็ตเพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะคะอาจารย์ก็จะปิดเพื่อป้องกันมัลแวร์นะคะเวลาใครโทรหาอาจารย์ก็จะปิดเน็ตนะคะประมาณนั้นเวลาท่านผู้ชมเหมือนกันนะคะ ให้ปิดเน็ตหรือเวลาใครโทรเข้าหาก็รับ นะคะเพราะว่ามีหลายคนเลยโดนดูดกันเป็นแสนเป็นล้านเลยอะค่ะจากการคุยเพียงแค่3นาทีนะคะแล้วก็ถ้าหากมีอะไรด่วนขึ้นมา กดปิดเครื่องไม่ได้ถอดซิมออกมาเลยค่ะนะคะเพื่อเป็นการ save ข้อมูลแต่ว่าก็น่าจะโดนเนาะ3นาทีมันจะดูดไปหมดเลยอะดังนั้นให้ดูดออกนะไม่ใช่ให้เอาออกนะคะประมาณนั้นแล้วก็ดีที่สุดอย่าพยายามฝากเงินในบัญชีนะมันจะสร้างปัญหาให้เรานะคะวันนี้อาจารย์อาจจะต้อง bye bye สำหรับในวันนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีราตรีสวัสดิ์ bye bye สวัสดีค่ะ